โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง เริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สามสิบหก ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวนพรัตน์ สวัสดี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม พร้อมรองผู้อำนวยการโรงเรียนสองท่าน นางสาวกาญจนารูปสูง และนางสาวศศิชริยาดีการ โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสี่ คน มีนักเรียน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน คำขวัญของโรงเรียน สร้างเสริมพลานามัย ใฝ่หาความรู้ เชิดชูคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ซื่อสัตย์ ประหยัด รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้สามารถคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ และนำความรู้ไปใช้ได้อย่างสร้างสรรค์ ผ่านการบูรณาการ Coding เข้ากับหลักสูตรการเรียนการสอน แนวทางการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย กระตุ้นให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์และมีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมปลูกฝังให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ มีวินัยและรับผิดชอบต่อสังคม จัดกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาคุณธรรม เช่น การทำจิตอาสา และโครงการพัฒนาจิตใจ โรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามมีแนวคิดในการส่งเสริมการออมและสร้างวินัยทางการเงินให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษา ผ่านโครงการโรงเรียนธนาคาร ซึ่งเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เด็กๆ เรียนรู้การออมเงินตั้งแต่อายุยังน้อย และปลูกฝังนิสัยการใช้เงินอย่างมีวินัย สมาชิกโรงเรียนธนาคารมีโอกาสได้รับรางวัลและสิ่งจูงใจเมื่อออมเงินถึงเป้าหมายที่กำหนด เงินออมสามารถสะสมต่อเนื่องไปจนถึงจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เมื่อจบนักเรียนจะมีเงินที่สามารถนำเงินออมไปใช้ในระดับมัธยมศึกษา หรือเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคง โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมกับมูลนิธิยุวพัฒน์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม แนวทางการดำเนินงานโรงเรียนได้จัดกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมให้ครอบคลุมทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยในแต่ละระดับชั้นจะมีโครงงานคุณธรรมสายชั้นละ หนึ่ง โครงงาน ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้น การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนจากพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ให้กลายเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม มุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีของสังคม ผ่านโครงการโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กๆ เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรับผิดชอบและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม ได้จัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย ส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาการทางกาย ผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมตามวัย เพื่อให้เด็กมีร่างกายแข็งแรง พร้อมสำหรับการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ พัฒนา อี คิว ให้เด็กมีความมั่นคงทางอารมณ์ และรู้จักควบคุมตนเอง เสริมสร้างความมั่นใจและทัศนคติเชิงบวก โครงการพัฒนาการด้านสังคม ฝึกทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่น การสื่อสาร และการทำงานเป็นทีม สร้างพื้นฐานของการเป็นสมาชิกที่ดีในสังคม โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง และความคิดสร้างสรรค์ จากการที่สถานศึกษามีการจัดประสบการณ์ที่ครอบคลุม พัฒนาการทั้งสี่ด้านได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ทำให้เด็กมีพัฒนาการด้านต่างๆ เป็นไปตามเกณฑ์และเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการนิเทศครูและประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โครงการบริหารจัดการชั้นเรียนระดับปฐมวัย ส่งเสริมการจัดชั้นเรียนให้เหมาะกับพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ทั้งด้านสภาพแวดล้อมและกิจกรรม เน้นสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย อบอุ่น ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ซ่อมแซมบำรุงรักษาสื่ออุปกรณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การปรับสภาพภูมิทัศน์ กิจกรรมครูมืออาชีพ ส่งผลให้ห้องเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเหมาะสมต่อพัฒนาการเด็กประถมวัย ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพ เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โครงการพัฒนาการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรประถมวัย และครูจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดประสบการณ์ที่ตอบสนองความสนใจ ความต้องการและพัฒนาการของเด็กแต่ละคน เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น การลงมือทำ และการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้มากกว่าการสอนโดยตรง มุ่งพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีการประเมินพัฒนาการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม ได้จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนในด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดังนี้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ การอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความและการเขียนเชิงวิเคราะห์ของผู้เรียน โครงการยกระดับการสื่อสารอ่านเขียนภาษาอังกฤษ เสริมทักษะ ฟังพูดอ่านเขียน เพื่อการสื่อสารที่มั่นใจ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ค่ายสเต็มศึกษา บูรณาการความรู้และการทดลองจริงผ่านกิจกรรมค่าย โครงการค่ายคณิตศาสตร์เชิงอนุรักษ์ เรียนรู้คณิตศาสตร์ผ่านบริบทท้องถิ่นและทรัพยากรธรรมชาติ โครงการขยายผลกิจกรรมห้องเรียนวิทยาการคำนวณ ส่งเสริมทักษะ คิดเชิงคำนวณและการเขียนโปรแกรม โครงการห้องสมุดมีชีวิต กระตุ้นการอ่านผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ในห้องสมุด โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาทักษะ ด้านอารมณ์สังคม และความรับผิดชอบ โครงการส่งเสริมสุขภาวะทางร่างกาย และลักษณะจิตสังคม สร้างสมดุลสุขภาพกายใจ และเสริมสร้างวินัยในตนเอง โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพด้านดนตรีกีฬา และสุนทรียภาพ พัฒนาทักษะผู้เรียน ด้านสร้างสรรค์และความมีวินัยจากกิจกรรมศิลป์ โครงการทัศนศึกษาและการเรียนรู้นอกห้องเรียน เปิดประสบการณ์และเสริมความรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ โครงการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมในสถานศึกษา โรงเรียนคุณธรรม สร้างจิตสำนึกและค่านิยมที่ดีในชีวิตประจำวัน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ส่งเสริมการใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิต โครงการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยในโรงเรียน ฝึกฝนการมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และการเลือกตั้งอย่างสร้างสรรค์ โครงการปัจฉิมนิเทศ วันดอกบัวบาน และกิจกรรมแนะแนว เตรียมความพร้อมนักเรียนก่อนสำเร็จการศึกษา ทั้งด้านการเรียนต่อและการดำเนินชีวิต จากการที่สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการเรียนที่สูงขึ้น ได้แก่ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลการทดสอบ อาร์ ที ผลการทดสอบ เอ็น ที และผลการทดสอบ โอเน็ต ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา และเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันเพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน โดยมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน โดยการจัดให้มีโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการประกันคุณภาพภายใน ส่งเสริมระบบตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้สอดคล้องกับเกณฑ์ภายนอกและนโยบายระดับชาติ โครงการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาระบบบริหารงานโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน โครงการพัฒนางานวิชาการ ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนและงานวิชาการให้มีคุณภาพ โครงการอบรมสัมมนาวิชาการ พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการหนังสือเรียนฟรี เรียนดี มีคุณภาพ สนับสนุนการเรียนรู้ที่เท่าเทียม ด้วยหนังสือและสื่อการเรียนการสอน โครงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านไอที เพื่อการเรียนการสอนและการบริหาร โครงการปรับปรุงอาคารสถานที่และพัฒนาสิ่งแวดล้อม จัดการพื้นที่เรียนรู้ให้สะอาด ปลอดภัย และเหมาะกับการใช้งาน โครงการเสริมสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนและกิจกรรม ห้า ส ส่งเสริมการจัดชั้นเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ผ่านแนวคิด ห้า ส สสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ส่งผลให้สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษามีสื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โครงการพัฒนาการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยจัดทำโครงการพัฒนาการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ให้ความสำคัญกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน เน้นการมีส่วนร่วม การคิดวิเคราะห์ และการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ครูมีบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้มากกว่าการถ่ายทอดความรู้โดยตรง มุ่งพัฒนาทักษะชีวิตและการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรอบด้าน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร เรียนรู้อย่างมีความสุขและเต็มศักยภาพ มีทักษะชีวิตและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ปลูกฝังคุณธรรม เติมเต็มปัญญา พัฒนาเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม